คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้ผมกับแอสซันสลอโดยมิเช่นเคยนะฮะ เอาละฮะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ย ผมเนี่ยมาอธิบายสูตรแบบละเอียดนะครับผมว่าเป็นเทคนิคคร่าวๆนะ ของคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายว่าทำไมเนี่ยเกมวัวเนี่ยมันสามารถปั้นเยอะได้กว่าเกมอื่นนะ หรือว่าทำไมคนถึงมันชอบเล่นเกมนี้กันนะครับผม มา เรามาดูเลยดีกว่านะครับผม ก็สมมติว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนชอบทุนหนักนะฮะ อ่ะ ยกตัวอย่างคนทุนหนักก่อนแล้วกัน สายทุนหนาแล้วกัน ปั้นเงินอะไรเงี้ย ผมเนี่ยเอามาตอนแรกเนี่ย ผมมา หมื่นห้าพัน นะฮะ ผมใส่ไปที่สองร้อยใช่ไหม เพื่อนๆก็ลองคำนวณดูครับว่า ถ้าสมมติว่าสองร้อยเนี่ย สดกดไปห้าครั้งเนี่ยเป็น หนึ่งพัน ใช่ไหม มี หมื่นห้าพัน เนี่ย เท่ากับคุณเนี่ยกดได้ประมาณ เอ่อ มันก็น่าจะเกินร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าในการกดแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีแตกมาใช่ไหม แต่ว่าทำไมคนเนี่ย คนงบหนางบเยอะเนี่ยทำไมถึงชอบเล่นเกมวัวนะครับผม ผมจะบอกเลยนะว่าหนึ่งเลยนะ เวลาที่เราใส่ไม้ใหญ่เนี่ย แล้วเวลาวัวโดดขึ้นมาหรือว่ามันแตกเข้าคูณสิบเนี่ย หรือไม่ก็เข้าทองเข้าเนี่ย เออ เนี่ยโบะมาทีเดียวเนี่ย อย่างเงี้ย เพื่อนๆดูนะ ไม้สองร้อยได้สี่พันครับผม โอ้โห มันคุ้มครับผม ก็คือกำไรเนี่ย มันกระโดดได้เลยนะ สมมติว่าคูณสิบเข้าเนี่ย ยังไงเนี่ย ก็มีแบบแตกเป็นแบบเป็นหมื่นนะฮะ แล้วนี่ไม้สองร้อยนะได้สี่พัน เพื่อนๆคิดดูว่าถ้าเพิ่มไม้ไปอีกสักหนึ่งพันเนี่ย สองพันเนี่ย เมื่อกี้ได้สี่หมื่นนะ เออ ก็สูตรนี้ก็คือผมก็กดเหมือนเดิมนะครับผม ก็คือ สามสิบ ห้าสิบ สิบ สามสิบ อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่คร่าวๆเนี่ยคือมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับผมว่าทำไมคนเนี่ย คนงบเยอะเนี่ยถึงเลือกเล่นเกมนี้นะ ข้อดีของเกมวัวเนี่ยนะ หนึ่งเลยนะครับผม มันเนี่ยแตกเยอะจริงนะ แล้วไอ้ตัวที่มันเป็นแบบว่าตัวแบบ signature ของวัวเนี่ยก็คือคูณสิบนะครับผม แน่นอนคูณสิบนี่ยังไงก็ได้นะ เพราะว่าเกมไหนที่มีคูณเนี่ย ผมว่ามันน่าที่จะมาปั้นมากกว่านะครับผม กับเกมที่ไม่มีคูณเลยนะ อย่างเช่นน้ำแปะนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำเกมหลายๆอย่างนะ เช่นเกมไหนที่น่าเล่นและเกมไหนที่ไม่น่าเล่น แล้วก็ว่าแบบเกมไหนที่ไม่ควรเล่นบ้าง แล้วก็เกมนี้เนี่ย อุ้ยคูณสิบไม้สัตว์ สองหมื่นนะผมนี่เห็นไหม คือวัวเนี่ยข้อดีของมันคือ เนี่ยคือ สองพัน นะครับผม จริงๆคือ สองพัน นะ แต่มันเต็มแผงเว้ย มันก็เลยเข้าคูณสิบนะครับผม มันก็เลยเป็นเกมที่คนเนี่ย ชอบปั้นนะครับผมยิ่งคนงบเยอะเนี่ยเออเนี่ยดูมันแตก big win ทีเนี่ยโอ้โห สี่พัน นะ อันนี้แค่ไม้สองร้อยนะเพื่อนๆ ถ้าเราขยับไม้ไปเพิ่มใหญ่กว่านี้นะยังไงก็ได้กำไรครับผม แต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่จังหวะและดวงของคนด้วยนะว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับผม อ่าแล้วส่วนมากเนี่ยจะมีคนที่ถามให้แอดว่าแอดเนี่ยเล่นช่วงเวลาไหนนะครับ จริงๆเราแอดว่าไอ้ช่วงเวลาเนี่ย โอ้โหทองเข้ามา ก็บอกว่าไอ้ช่วงเวลาเนี่ยแอดเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเป็นแอดเล่นเนี่ยในตอนนั้นที่แอดชอบเล่นที่สุดก็คือตอนช่วงหกโมงนะ ถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมบางทีก็เป็นหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มอย่างนี้นะครับผมเวลาเนี่ยบอกตรงว่า มันจะเป็นเวลาที่ไม่ตายตัวนะฮะ แอดคิดว่าเวลาเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกับการ แตกของเกมเป้าวะ หรือไม่ก็เป็นเพราะว่า ช่วงนั้นคนอาจจะออกไปธุระเยอะเราเล่นน้อยเอ้ยคนเล่นน้อยเราเป็นอะไรตัวหารมันน้อยอะไรประมาณนี้นะ อันนี้เรื่องเวลาเนี่ยแอดก็ไม่รู้จริงๆนะครับผมถ้าแอดรู้เนี่ยแอดก็เล่นแบบอย่างนั้นนะยังไงก็แบบเออเล่นล็อกเวลา ก็เลยแบบว่าขออภัยนะครับผมถ้าแอดเนี่ย แบบว่าบอกไปไม่ตรงนะแบบว่าสมมติว่ากูบอกไปเออ กูเล่นแต่ตอนเที่ยงอะ จู่ๆแบบคุณคุณไปเล่นตอนเที่ยงใช่ไหมแล้วดันไม่แตกเนี่ยโอ้โหโดนดิครับผมกลายเป็นคนมั่วคนโกหกอีกนะโอ้โห เอาละฮะ ก็นี่แหละฮะข้อดีของมันนะครับผม เพื่อนๆได้เห็นไปแล้วนะ มา แอดจะเพิ่มมาให้ดูนะครับผม ส่วนใครที่ทุนน้อยเนี่ย ก็สามารถปั้นเกมวัวได้เหมือนกันนะครับผมสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ย ใส่หนึ่งบาทเข้าไปใช่ไหมแล้วมันแตกมาสัก ยี่สิบอะ แต่ว่าได้คูณสิบนะ เท่ากับเพื่อนๆเนี่ยหนึ่งบาทเนี่ยเท่ากับได้สองร้อยนะครับผมโอ้โหสิบเท่าเลยนะ เออ เพราะว่ายังไงเนี่ย โอ้โหโดดมาครับผมเออแล้วเกมวัวเนี่ยไอโดดเนี่ยคือมันดีมากๆก็คือสองแถวข้างๆเนี่ย แม่งล็อกอยู่แล้วเว้ยเออ แค่ลุ้นแถวเดียวที่สุดนะ มันจะไม่เหมือนเกมพวก scatter นะครับผมที่มันต้องให้หล่นลงมาลุ้นเอานะ แต่เป็นเกมวัวเนี่ยที่มันจะล็อกไว้เลยนะ โบะเข้ามา เหลือแค่ว่า สัญลักษณ์ทุกอย่างเนี่ยมันตรงกันแล้วถ้ามันตรงเนี่ยได้คูณสิบแค่นั้นเองนะครับผม นี่ไง ได้กล่องเดียวด้วยไอสัตว์ไม่น่าชมแม่งเลย ไปกันต่อครับผม เอาละ มาในถึงของการที่เป็น step ต่อไปนะครับผมในการปั้นทุนนะ อ่าก็สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยได้กำไรมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม ทุกคนเนี่ยผมว่ายังไงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่จะต้องเพิ่มไม้แค่นั้นเองนะครับ เพิ่มไม้เข้าไปครับผมแล้วเปอร์เซ็นต์การที่มันแตกของวัวเนี่ยจริงๆแล้วการเพิ่มไม้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวหรือว่าเกี่ยวก็ได้นะครับผมก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าว่าเพิ่มไม้แล้วมันแตกโบ๊ะเดียวเลยเนี่ย ผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีดวงนะครับผมแล้วก็สามารถไต่ขึ้นไปได้อีกนะโอ้โหเมื่อกี้วายมาจะสวยนะแต่ไม่ติดแค่นั้นเองนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นผมเนี่ยนะระหว่างเกมวัวเกมหนูนะครับผม ถ้าจะให้ผมเลือกเนี่ย ผมก็จะเลือกเกมวัวเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเกมหนูเนี่ย มันใส่ไม้ได้เยอะสูงสุดกว่าวัวก็จริงนะฮะแต่ว่า มันเนี่ย ไม่มีคูณสิบเหมือนวัวนะครับผม เกมที่เป็นแนวสามช่องเนี่ยจะมีเยอะมากนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกมไอหมูทองเห็นไหมเกมหมูทองหนึ่งละเกมวัวหนึ่งละเกมหนูหนึ่งนะครับผมแล้วก็เกมสามช่องที่มี free spin ด้วยนะน่าจะเป็นแพนด้านะผมจำได้คร่าวๆนะเออ ก็เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าสี่เกมนี้นะครับผม อันดับหนึ่งเลยนะน่าจะเป็นวัวทองครับผม คนที่ชอบเล่นนะจริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับผมเกมที่เป็นแนวนี้นะแต่ว่าผมอาจจะจำไม่ได้นะครับผม ก็ขอยกตัวอย่างเกมที่มันฮิตๆกันแล้วกันนะอ่า เป็นวัวทองหนึ่งใช่ไหมครับผม หมายถึงอันดับหนึ่งอ่ะที่คนเล่นเยอะสุดอ่ะ แล้วก็จะเป็นหนูใช่ไหมส่วนไอ้หมูเนี่ยผมไม่เคยไม่ค่อยเห็นแล้วนะ แล้วก็แพนด้าเนี่ย ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะว่าทำไมคนถึงไม่ค่อยเล่นกันนะครับผม มา ก็ไอเกมวัวเนี่ย คือหนึ่งเลยนะคนที่ชอบเล่นเยอะที่สุดนะเพราะว่ามันมีคูณสิบครับผม แล้วก็อัตราการจ่ายเนี่ยมันเยอะกว่านะฮะก็คือเหมือนกับว่าไอเกมสองเกมข้างหลังอะเกมแพนด้ากับเกมหมูเนี่ย มันต้องให้เข้าแบบ เออมึงต้องแบบเข้าแจ็คพอตหรือไม่อะไรจริงๆอะมึงถึงจะได้ กำไรที่โคตรเยอะนะโอ้โหเนี่ยเพื่อนๆดู อันนี้คือการหมุนหมุนธรรมดาของวัวนะ เพียงแค่คุณเนี่ย แบบเนี่ยไม้สี่ร้อยนะแล้วเมื่อกี้ติดวายสองตัวกับทองนะ อันนี้คือหมุนธรรมดานะครับผมแตกมาสองหมื่นนะ คือมันเสียหลักอะมันให้เยอะกว่านะ แล้วก็วายเนี่ย ก็แบบว่ามันแบบมันเป็นเกมที่เออนั่นแหละฮะแบบว่าบุ้มบ้ามอะไรเงี้ย คือเกมเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะแบบเกมที่มี free spin เนี่ยบางทีเนี่ย คุณเนี่ย ต้องเข้าไป free spin ก่อนถึงจะได้กำไรบางเกมเนี่ย ก็ free spin อาจจะไม่มีกำไรนะครับผมแต่ว่าหน้าเกมข้างนอกเนี่ยอ่ะคุณอาจจะได้กำไรเยอะก็ได้นะคือเกมนี้แม่งแบบมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมแต่ว่าคนที่เล่นเกมวัวเนี่ยหนึ่งเลยนะ ผมว่านะน่าจะเข้าใจง่ายนะแล้วก็ สองเนี่ย อัตราการจ่ายนะน่าจะเยอะกว่านะครับผมแล้วก็สามเนี่ย มันเป็นเกมสามแถวที่มีคูณนะครับผมคูณหนักด้วยนะก็คือคูณสิบนะครับผมสมมติคุณได้ ห้าพัน เนี่ยเท่าได้คุณได้ ห้าหมื่น นะถ้าคูณคูณสิบเข้าไปเนี่ยเออ แล้วผมว่ามันเป็นเกมที่แตกนอกเนี่ยแล้วมันได้ทองเนี่ย ก็เยอะพอสมควรนะครับผม ผมว่าแม่งเป็นเกมที่ โอเคเลยสำหรับคนที่ ทุนเล็กทุนน้อยทุนหนาทุนปานกลางอะไรนะ ผมว่าเกมวัวเนี่ย สามารถปั้นได้หมดนะครับ นี่แหละฮะก็คือข้อดีของเกมวัวนะครับผมว่าทำไมคนเนี่ยถึงชอบเล่นเกมวัวเยอะกว่าเกมอื่นๆนะครับผม จริงๆมันก็มีแต่คนเขาเรียกว่าอะไรนะ สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็ชอบนะเกมวัวเออมันเป็นเกมที่ เอาง่ายคือหนึ่งอ่ะประหยัดเวลาในการในการแตกด้วย ไม่ต้องไปลุ้นเข้า scatter ไม่ต้องไปลุ้นอะไรมาก ถ้ามึงโดดปุ๊บถ้ามึงคูณสิบปุ๊บยังไงได้ปุ๊บกูหนีจบปั๊บอะไรแค่นั้นนะเป็นเกมที่ใช้เวลาเนี่ยในการเล่นเนี่ย น้อยที่สุดนะครับผม แต่ว่าจ่ายเยอะนะจ่ายเยอะมากด้วยแหละเออเอาจริงๆเนี่ย ปุ๊บโดดมา สมมติว่าไม้สี่ร้อยนะ อ่ะถ้ามึงเข้าทองคูณสิบกูหนีเลยอะไรเงี้ย จบเลยอะไรแบบนั้นเนี่ยมันก็ ผมว่ามันก็โอเคนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ชอบการรอคอยอะไรมากมายนะ แต่ถ้ายังเป็นสาวถ้ำอะไรเงี้ยโอ้โห กว่าจะเข้า free spin กว่าจะนู่นนี่กำไรคือต้องเข้า free spin ต้องแบบเออนี้มาปุ๊บอ่ะสมมติทองเข้าโอ้โหวัวมาสองหมื่นไป ถอนนะฮะอะไรประมาณนี้นะผมว่ามันน่าจะแบบแบบว่า ประมาณนี้นะคนที่ชอบเล่นเกมวัวนะครับผม อ่า หนูเนี่ยเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าหนูเนี่ยอัตราการจ่ายเนี่ยจะน้อยกว่านิดนึงนะ แต่ว่าถ้าใครชอบที่แบบว่า อืมมันจะแตกต่างกันอยู่นิดเดียวก็คือการคูณนะครับผมเกมหนูเนี่ยไม่มีคูณนะ แต่ถามว่าทองเข้าเยอะเหมือนกันไหมเนี่ยเยอะเหมือนกันครับผมเออไม่ไม่ต่างกันเลยนะถ้าเล่นไม้สูงเนี่ย แต่ว่าหนูเนี่ยมันจะต่างกันนิดนึงก็คือวัวเนี่ยมีคูณสิบแต่หนูเนี่ยมันมีไม้อะไรนะ ไม้ที่แพงที่สุดอะเออเขาเรียกประมาณนั้นนะครับผมไม้หนักสุดอะ มากกว่าวัวนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมหมายถึงว่าคนเนี่ยทำไมถึงชอบเล่นวัวนะครับผมผมไม่ได้เหมารวมว่าทุกคนชอบเล่นนะอะไรอย่างงี้นะอย่าเข้าใจผิดนะฮะ แค่ผมอธิบายให้ฟังว่าทำไมนะครับผมเพราะว่าเกมมันเป็นแนวทางประมาณนี้ประมาณนี้เป็น step นี้ step นี้นะฮะ อ่า อย่างเช่นมันก็มีหลายคนนะครับผมที่อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้า scatter อย่างเช่นเกมจินนี่หรือว่า Queen of Bounty ที่มันต้องแบบเข้าไปปุ๊บ ไปเลือกนะครับผมอะไรประมาณนี้นะโอ้โหสัตว์คูณสิบมา เห็นไหมเพื่อนๆ คือได้หกพันนะครับผมเอาจริงเนี่ยเห็นไหม แต่ว่าคูณสิบเข้าไปประทัดนะอันนี้แค่ประทัดนะครับผมแต่มันได้คูณสิบนะ หกหมื่นครับผมโอ้โหดูยอดมาครับผมเมื่อกี้จากไม่มีอะไรนะ กระโดดทีนึงครับผม อันนี้คือไม้สองพันนะฮะนี่นะฮะ คือว่าทำไมเนี่ยใครไอ้ขาโจเนี่ยไม้หนักเนี่ยชอบเล่นเกมวัวสุดนะ เพราะเหตุผลนี้แหละครับผมโอ้โหดูสิเห็นไหม เอาละฮะเป็นไงบ้างครับผมกับคำที่ผมเนี่ยพูดไปนะครับผมถ้าใครชอบนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอสซันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจแอสซันด้วยนะแล้วคลิปหน้าเนี่ยก็อย่าลืมติดตามนะครับผมว่าแอดเนี่ยจะมาแนะนำหรือว่ามาแนะแนวเกมทางอะไรอีกเฮ้ย แนะนำเกมอะไรอีกแนวทางเออพูดปนกันหมดหมดแล้วกู เอาล่ะถ้าใครอยากให้ผมเนี่ยรีวิวเกมไหนหรือว่าเอาเกมนี้มันแตกต่างจากเกมนี้ยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เอาละฮะวันนี้แอดซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผม อย่าลืมช่วยกันเข้ามาดูเยอะนะครับผมบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆทุกคน วันนี้ผมกิน หอยจ้อดีกว่า บ๊ายบาย